ถ้าหลงลับแลใบเขาจะเป็นจุดๆในเนื้อใบ ไม่ใช่เขาเป็นโรคเป็นอะไรนะเห็นไหมคะเป็นจุดๆจุดๆจุดๆในเนี้ยค่ะ
หลงเหรอ
อันนี้คือหลง เนี่ยค่ะ
เป็น
เป็นเห็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋ออ่าอ่า
เขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่หลินเขาจะไม่เป็นเลย
เห็น เหมือนใบด่างหน่อย
ใช่ใช่ออกแบบนิดนิดอะค่ะเนี่ยค่ะจะแยกกันได้เลย
ๆรูปรูปทรงก็คือ ลายลายใบจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะตอนนี้คือหลินใบเขาจะออกยาวกว่า
ใช่ไหม หลิน อ๋อ
ยาวแล้วก็เขียวแบบ
หลินแหลม
อย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นแค่จุดในเนื้อใบต่างกัน
อันนี้หลงนะ
ใช่ค่ะหลงจะอยู่ในเนื้อใบ
อ๋อ
อันนี้หลิน
อันนั้นหลง
หลงหลง
อันนี้หลง หลงจะด่างด่างอ๋อใบจะด่างอย่างนี้
เนี่ยหลินจะเป็น ใช่ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
หลินใบแหลม
ใบแหลม
หลินใบแหลม
แหลมปิ๊กเลย
ใบแหลมแล้วก็ไม่มีในจุดอะค่ะในเนื้อใบ
อืม
ขอเข้าตู้
อ่า
อ่า
ไอ
อันนี้หลินลับแลไซส์พรีเมียมเลยนะคะลูกนี้
อ่า หลินลับแล
ค่ะ จริงๆมันใช้ถุงมือนะแต่ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าชินแล้วค่ะ ถ้ามันสุกแล้วมันจะปอกง่ายมาก ก็จะเหลืองแต่ลูกนี้เขาไซส์ใหญ่ อันนี้เนื้อเขาแบบเยอะมากเลย ดูค่ะ
อ่า
เห็นไหมก็เนี่ย
อ่าลองชิมดู
ลองทานดูค่ะ
อ่าลอง อืม
มันจะหวานมันหนึบแห้งค่ะ
อืม
อันนี้จะได้เนื้อเยอะหน่อย
แห้งเนื้อแห้ง
พอดีจิ๊บน็อกตู้ไว้กลัวแบบเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์จะไม่มีให้ลูกค้า
ครับ
ค่ะ ลองทานดูค่ะ
อืม
หลงก็จะอีกแบบหนึ่งหลงก็จะออกแนว creamy creamy หน่อย
อืม โอเค อร่อยมาก
อร่อยไหมคะหนึบแห้งไหมคะ
หนึ่งแห้ง
อ่ามา
เป็นครีม
ใช่ค่ะ
ทานแค่เม็ดเดียวก่อน
เม็ดเขาจะเล็ก
ทาน ทานวันละเม็ด
แต่ไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ป้ายยามันไม่เสียไอ้นั่นเลยนะคะ
พอ <laughs> ไม่ได้ป้ายยา
เพราะว่าหลงหลินป้ายแล้วมันจะขมสุกธรรมชาติอย่างเดียวเลยค่ะไม่เหมือนหมอนทอง
อืม อืม
เขาจะเป็นทุเรียนแบบ
อืม
ทุเรียนเบญจพรรณ
อืม
ค่ะ
ไม่
ป้ายไม่ได้เลยปล่อยสุกธรรมชาติอย่างเดียวค่ะ
อ่าป้ายไม่ได้ อืม เยี่ยมเลยเนาะ
ลองทานดูค่ะ
อืม อ่ะ ทานเลย อันนี้เป็นคน คิดขึ้นมาเลยเนาะ
ปู่เอามาปลูกตั้งแต่ 2493
อ๋อ อืม
ถ้าตอนนั้นก็ถึงเดี๋ยวนี้ก็74 ปีละ
อ่า
แล้วปู่ก็ตั้งชื่อในครอบครัวเนาะเรียกกันว่าต้นสามทบ
อืม ต้นอะไรนะ
เหมือนต้นสามทบก็เหมือนแบบ เขาทรงเป็นมะเฟืองไงก็เลยตั้งชื่อเขา
อ๋อ
พอเข้าประกวดปี 2520เราได้ที่สองแต่หลงลับแลได้ที่หนึ่งหลงลับแลนางหลงปลาค่ะก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี้ยค่ะเป็นเครือญาติกัน
อืม อืม อืม
เป็นผู้หญิง แกก็เข้าประกวดเหมือนกันในปีนั้นได้รางวัลพอผ่านไปเรื่อยๆก็เลยได้ชื่อเป็นหลินลับแลพอเข้าประกวดทุกๆปีเลยค่ะที่ลับแลเขาให้มีการประกวดทุเรียน
อืม อืม
ก็เลยได้เป็นชื่อของปู่ มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม
มี story ปู่เป็นนายพรานป่าค่ะแล้วก็ไปได้ทุเรียนมาปลูกที่บ้านเนี่ยสวนเนี่ยข้างหลังบ้านนี่เลยค่ะ
อืม อืม
แต่ชอบปลูกต้นไม้โอ้โหปลูกผลไม้เยอะค่ะกาแฟลองกองเงาะ
อืม
ปลูกหมดเลยมังคุด คนที่นี่เขาก็ แต่หลักๆแต่ก่อนอะนะคะก็จะทำสวนกันอยู่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวนี้ทุกบ้านเลยทำสวนกันหมดเลยค่ะ
อืม ธรรมดาขายโลเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นพรีเมียม800ค่ะรวมส่ง
อ๋อ
ก็จะมีไซส์เล็กลงมาเป็นไซส์ A แล้วก็ไซส์เบอร์ต่ำหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่หลงลับแลเขาจะลูกกลมก็จะราคาก็จะครึ่งๆกันนะคะ
อืม
ค่ะ โตหน่อย
ก็ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะอืม
ลูกค้าเยอะค่ะ ก็เหมือนกับมาทานส่วนมากก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาก็จะมีมาเมื่อวานก็เยอะมาเกือบทุกวันนะคะก็มาซื้อต้นพันธุ์ด้วยมาซื้อลูกทุเรียนทานด้วย
อืม
มาเที่ยว แบบวิถีของคนลับแลขับรถไปดูสวนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีปีหนึ่งก็ทำรายได้ได้
ก็พอประมาณเพราะว่าอย่างหนึ่งมันมีค่าเสียที่เยอะนะคะ
อืม
ค่าตัดหญ้าดูแลค่าเก็บเกี่ยวค่าถาง
อืม อืม อืม
ค่าปุ๋ยทุเรียนค่าหลายอย่างค่ะ ปุ๋ยด้วย
อืม อืม
หลายอย่าง คือทำมันก็ต้องดูแลอย่างดีเลยนะคะทุเรียนเนี่ยค่ะดูตั้งแต่เล็กจนระยะเก็บเกี่ยวเลยค่ะ
อืม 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 ไม่งั้นมันก็ไม่มีคุณภาพ
ใช่ใช่หลายๆอย่างค่ะปลูกทิ้งก็ไม่ได้แมลงกวน
อืม อืม อืม
พวกเพลี้ยไฟไรแดงอะไรอย่างเงี้ยโรครากเน่าโคนเน่าเอ้าหลายอย่างเลยค่ะ
อืม
ดูแลแบบเป็นกับเด็กอ่อน
อืม
<laughs> ตั้งแต่เล็กจนแบบเขาเก็บเกี่ยวอะค่ะ
อืม ก็ เป็นกิจกรรมทุกปีทุกปีก็
ค่ะ
มีการลงทุนแล้วก็
ใช่ใช่
ขายได้มาก็เอามาดูแลสวน
ก็เอามาหมุนเวียน